จักจะตัดแนวใด สั่นเข้าสั่นเข้าอยู่นี่ โอ้ ละศูนย์น่ะล่ะ มันบ่ถึง
สวัสดีครับถึงแล้วภูกระแตถนนสายวัฒนธรรมนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นสะพานเลยนะครับผม ชูวับ ทุกท่านครับตอนนี้อยู่ที่ ถนนสายวัฒนธรรมนะครับภูกระแตเกาะภูกระแตอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นท่านผู้ชมขึ้นมาดูเซ สวยไหมสวยไหมชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศสะพานเรียกว่าสะพาน สายวัฒนธรรมนะครับ พระแม่ครูบาอาจารย์มาสร้างไว้แล้วก็ ชาวบ้านภูกระแตและร่วมแถบนี้มาสร้างไว้ให้นักท่องเที่ยวมา ยนโฉบเที่ยวเกาะภูกระแตนะครับ เป็นไงสวยไหม น้ำสีเขียว ใสสีคราม ตรงนี้เป็นเกาะภูกระแตนะครับ เป็นไงน้องๆเข้ามาท่องเที่ยวเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดอุบลนะครับขึ้นชื่อภูกระแต ถนนสายวัฒนธรรมนะครับ พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวได้นะครับทุกวันนะครับมีนักท่องเที่ยวมี เจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นครูบาอาจารย์นะผมเคยมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่ครั้งที่สองแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับ สู่ เกาะภูกระแตนะครับเป็นที่เล่นน้ำเทศกาลสงกรานต์อะไรได้หมดตอนนี้เป็นน้ำล้อมรอบนะครับตอนนี้ เดินสัญจรไปมาไม่ได้นะเพราะเป็นเกาะ ตอนนี้น้ำขึ้นข้ามยังไม่ได้นะครับถ้าหน้าแล้งเดินข้ามได้นะครับ ตอนนี้หน้าฝน ก็จะเป็นเกาะอย่างนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ซ่อมแซม มีใครบ้างมาเที่ยวก่อนผมเคยถ่ายอยู่นะ เนี่ยสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ เคยมาถ่ายแล้วมาถ่ายแล้วท่านอาจารย์ ครับผม โทรคุยกันอยู่เมื่อวานเนี่ยอาจารย์ยังไม่มา สวัสดีจ้าเดี๋ยวถ่ายรวมๆได้เดี๋ยวค่อยตัดคลิป ดูชมกัน อ้าว ถ่ายคลิปอยู่จ้า สวัสดีครับ ครับแมน สวัสดีครับคุณแม่คุณพี่คุณพี่เนาะอายุสินาจ้ะ ไปจะได้ไปออกเสื้อบ่เป็นไดเป็นไดคนมาหลายบ่แต่ละมือ อะ ท่านหลายเป็นบ่ โอ้ แต่ว่างามแห้งงามแห้งสะพาน ความยาวประมาณไหนปะเนี่ย
600เท่าไหร่ล่ะ
600กว่า เขาเรียกว่าถนน สายวัฒนธรรมเนาะเส้นนี้ ครับ สะพานบุญด้วยสะพานบุญสายถนนวัฒนธรรม ตรงนั้นปีนี้มีเพื่อนมาจำพรรษาบ่อยู่หัน
บ่มีครับ
ยังบ่มีคือเก่าบ่ อ๋อมีวันพระมาสวดเจริญพุทธสวดมนต์เนาะ ครับผม เป็นไงเป็นไง สวย สวัสดีครับสวัสดีครับยังอยู่นะยังอยู่นะ ดูสิ ท่านผู้ชม เป็นไงเป็นไง เป็นสายวัฒนธรรม เสียงลมเสียงลม เสียงลมเสียงลม